การ์ตูน Lovely Sakura ตอนสาวป๊อปกับประธานชมรมหัวกะทิ อี พี ที่สาม
อย่างที่ผมบอกแหละครับ ท่านผอ งบของโรงเรียนเราก็มีจำกัด หากชมรมไหนไม่มีความจำเป็นก็ควรยุบออกไปครับ
เอาเถอะเพชร เธอเป็นประธานนักเรียนนี่นะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอ
แล้วเธอคิดว่าชมรมไหนที่ควรตัดออกไปล่ะ
ก็ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมยังไงล่ะครับ เป็นชมรมที่ดีก็จริง แต่ใช้งบประมาณปีปีหนึ่งไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็ยังได้ข่าวว่ายังหาสมาชิกไม่ครบสักที
ท่านผอ.จะว่ายังไงล่ะคะ
ยังไงก็เก็บไปทบทวนดูก่อนก็ได้นะครับ ท่านผอ
เอ๊ะ นี่ทุกคนจะให้ฉันเลื่อนขึ้นมาเป็นรองประธานชมรมเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะคุณเฟื่องฟ้า
ผมสองคนก็เห็นด้วยนะ
ฉันก็เห็นด้วยนะคะ ประธานชมรมของเราเป็นนักเรียนหัวกะทิของโรงเรียนที่เก่งทั้งเรื่องเรียนแล้วก็ดนตรี
นั่นน่ะสิ ถ้าได้สาวป๊อปมาเป็นรองประธานอีกคน คงเท่สุดๆ
ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนไว้วางใจฉันขนาดนั้น แล้วก็ฉันยังมือใหม่กับเรื่องต้นไม้ต้องขอฝากตัวด้วยค่ะ
เฟื่องฟ้านี่ทั้งสวยทั้งมารยาทดีมิน่าล่ะ
อืมอืม
อ้าวอะไรติดคอครับประธาน
หรือว่ากลัวพวกเราจะพูดอะไร
เปล่าซะหน่อย ฉันแค่จะบอกว่าฉันได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีมาจากพวกสภานักเรียน ดังนั้นนะ วันหยุดนี้ฉันวางโปรแกรมไว้แล้วว่าพวกเราควรไปปลูกต้นไม้บำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะ
เป็นความคิดที่ดีนะคะประธาน พวกนั้นน่ะจะได้มองเห็นสักทีว่าชมรมของเราก็มีประโยชน์
อ้าว นี่ในกราฟในแบงค์ปลูกให้มันดีๆ เดี๋ยวเสียชื่อชมรมอนุรักษ์หมด
รับทราบครับคุณกิง
เฟื่องฟ้าโอเคไหมครับ มันอาจจะเละเทะหน่อยนะ มาปลูกป่าชายเลนแบบนี้ ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ สบายมาก ต้องอย่างนั้นสิครับ นี่หิ่งห้อยมาดูกันว่าต้นของเธอกับต้นของฉัน ต้นไหนจะโตก่อนกัน
ก็เอาสิกิ่ง ฉันว่าต้นของฉันน่ะโตก่อนชัวร์
แหม แลดูมั่นใจจังนะจ๊ะ ดูสิเนี่ย ขยะลอยให้ฟ่องเลย เฟื่องฟ้าเหนื่อยนิดนึงนะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง สนุกหรือเปล่าครับ ฉันมีความสุขมากกว่าเหนื่อยค่ะ เหมือนตัวเองมีค่าที่ได้ทำประโยชน์ให้กับเมืองของเรา
ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าในโลกนี้มีคนที่ทั้งสวยทั้งจิตใจดี perfect แบบเฟื่องฟ้าอยู่
ชมเกินไปแล้วค่ะ ดูสิบนบอร์ดเนี่ย ผลงานของพวกชมรมอนุรักษ์ล่ะ
เฮ้ย ฉันเพิ่งรู้ เฟื่องฟ้า นางฟ้าของเราก็ไปเข้าชมรมนี้ด้วยเหรอ
ฮ่าฮ่าแฟลตนายคิดว่าผลงานแค่นั้นน่ะจะทำให้ชมรมของนายไม่โดนยุบได้งั้นเหรอ
เพชร ฉันต้องถามนายมากกว่า ว่านายคิดจะทำอะไรถึงชอบมายุ่งวุ่นวายกับชมรมฉันนัก
ฮะก็ไม่มีอะไรมันขวางหูขวางตาอย่าคิดว่าเป็นญาติกันแล้วฉันจะรามือง่ายๆล่ะ
เดี๋ยวก่อนมาคุยกันให้รู้เรื่อง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ฉันได้ยินมาว่าชมรมอนุรักษ์จะโดนยุบในปีนี้นะ ถ้ายังหาสมาชิกได้ไม่ครบน่ะ เอ๊ะ ในปีนี้ก็คือในเทอมนี้น่ะสิ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ จะหาสมาชิกเข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ ควรจะเป็นเด็กที่รักต้นไม้ด้วยสินะ เออ พวกเธอจ๊ะ มีใครสนใจอยากจะเข้าชมรมอนุรักษ์บ้างไหม ฮ่า สงสัยพวกเขาจะมีชมรมอยู่กันหมดแล้วสินะ ไม่ ฉันต้องไม่หมดหวัง ต้องมีใครสักคนอยากจะเข้าบ้างล่ะน่ะ ยายเฟื่องฟ้า สาวป๊อป perfect ของโรงเรียนเรางั้นเหรอ ฉันต้องหาจุดบกพร่องของเธอให้เจอให้ได้
อ๋อที่แท้เรื่องราวก็เป็นแบบนี้นี่เองประธานแฟลตกับประธานนักเรียนเพชรเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้ย ก็ทำนองนั้นล่ะ ฉันว่าฉันก็อยู่ของฉันดีๆ แต่ทำไมเขาถึงชอบมาหาเรื่องฉันก็ไม่รู้ เออ ประธานแฟดคะ แบบนี้เขาคงไม่รามือง่ายๆแน่ค่ะ ฉันก็เห็นด้วยนะคะ พวกเราน่ะต้องเตรียมรับมือให้ดี
ถ้าอย่างนั้นเราหาสมาชิกเข้ามาโดยใช้จุดขายอะไรบางอย่างดึงดูดดีไหม
ฉันว่าแบบนั้นไม่น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะคะ ก็จริงของเฟื่องฟ้า พวกนั้นน่ะ อาจจะเล่นแง่ หาว่าเราเล่นไม่ซื่อได้ เอ๊ะ ทุกคนได้ยินเหมือนกันไหมคะ เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงกอกแกกมาจากด้านโน้น
เอ๊ะ ผมก็ได้ยินเหมือนกันน่ะ
ประธานคะ ต้องมีใครหลบซุ่มอยู่ในนี้แน่
ขอโทษนะครับ มีใครหลบอยู่ตรงหลังต้นไม้นั่น ช่วยออกมาด้วยครับ นั่นปะไร ฉันว่าแล้วไงว่ามีจริงๆด้วย เธอเป็นใคร หรือว่ามีใครไหว้วานให้มาสอดแนม อ่า เออ คือ ไม่ใช่นะคะ คือว่าฉันชื่อว่านนะคะ ฉันน่ะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายเหมือนพวกคุณนั่นแหละค่ะ แล้วทำไมคุณถึงได้เข้ามาซุ่มอยู่ในนี้ล่ะคะ
นั่นน่ะสิ พฤติกรรมน่าสงสัยชะมัด
เออ ความจริง คือฉันน่ะแอบติดตามคุณเฟื่องฟ้ามานานแล้วค่ะ ตามฉัน ตามทำไมเหรอคะ ก็คุณน่ะ ทั้งสวยทั้ง perfect ใครๆก็ขนานนามว่าเป็นสาวป๊อปของโรงเรียน จะว่าฉันเป็น เอฟ ซี ก็ได้ค่ะ ฉันอยากจะอยู่ชมรมเดียวกับคุณ
เอายังไงดีคะ ประธานแฟลต
ช่วยไม่ได้ ทำพฤติกรรมน่าสงสัยตั้งแต่แรก แล้วพวกเราจะเชื่อใจคุณได้ยังไงครับ เอาอย่างนี้นะคะ ฉันน่ะเป็นเด็กบ้านนอกที่คลุกคลีกับการทำสวนทำไร่อยู่แล้ว ให้ฉันพิสูจน์ตัวเองด้วยการดูแลต้นไม้ของพวกคุณ ถ้าฉันทำได้ต้องรับฉันเข้าชมรมนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้สมาชิกของชมรมอนุรักษ์ดูท่าว่าจะครบทีมแล้ว และว่านเป็นใคร เป็นคนดีหรือเป็นคนร้าย อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเคยผ่านมาดูและรู้สึกชอบ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ